เวลาเราจะไปจอดรถในห้างจอดขวางหรือจอด
วันที่
ที่ไม่ต้องเข้าซองเนี่ย
คม ปีภูมิ 31.7 องศาเซลเซียสขอให้เดินทางปลอดภัย
โอเค มา วันนี้จะมาสอนมือใหม่นะครับสำหรับเวลาที่เราจะไปแบบจอดในห้างจอดแบบขวางทางเขาให้เขาเข็นรถได้เนี่ยมันทำยังไงเพราะว่าสมมติว่าเราถ้าเข้าเกียร์ N เนี้ยปลดเบรกมือเลย มันดับเครื่องไม่ได้มันไม่ให้ลงมันไม่ให้นี่วิธีการทำยังไงนะครับดูก่อนเลยวิธีการนะครับอันดับแรกเลยตอนเรารถเราติดเนี่ย ตอนแรกมันมีเบรกมือดึงขึ้นใช่ไหมครับ เราก็กดเบรกมือเราลงปุ๊บจากนั้นเราดับเครื่องได้ปกติเลย ให้เครื่องดับปกติครับจากนั้นนะกุญแจแบรนด์ไหนก็แล้วแต่นะครับมันจะมีปุ่มเพื่อให้เอาสำรองออกปุ๊บนะแล้วก็ดึงออกมา ประมาณนี้นะครับดึงออกมาจากนั้นมันจะมีรูอยู่นะรถที่มีเกียร์ออโต้ประมาณนี้เป็นแบบนี้ให้จับอย่างเงี้ยจะมีรูอยู่สักที่หนึ่ง เราก็เอาเนี่ยเสียบเข้าไปเลยครับ เสียบแล้วก็กดลงไปนะแล้วก็ดึงเกียร์กลับมา แค่นี้เองแค่นี้เราก็เข้าเกียร์ว่างได้แล้วเป็นทุกแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นกุญแจแบรนด์ไหนอ่ะ Honda นะ Honda จะไปอยู่ตรงนี้ดึงออกมาปึ๊บ จะได้กุญแจสำรองเหมือนกัน นี่ ของตัวนี้ครับ ก็อยู่ตรงนี้ ปึ๊บดึงออกมานี่แล้วก็จิ้มเข้าไปดึงเข้าเกียร์ N แค่นั้นเองรถก็สามารถเข็นได้แล้วไม่ต้องไปปวดหัวว่าเฮ้ยหาที่จอดไม่ได้เราก็จอดขวางให้เขาเข็นได้ก็พอจบใครที่ชอบเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้หน่อยหรือใครที่กำลังหารถมือสองก็ลองทักเข้ามาคุยกันได้นะครับผมวันนี้ผมฟุกเจ๊ครับผมยุทธคาสวัสดีครับ